มีใครที่เคยเป็นผื่นแพ้เรื้อรังเป็นๆหายๆรวมถึงสิวเรื้อรัง รักษาบำรุงยังไงก็ไม่หายสักทีไหมคะ ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่คุณจะต้องหันกลับมาดูแลสมดุลลำไส้ของคุณ เพราะว่าลำไส้เรานั้นมีส่วนเชื่อมต่อระหว่างสมองแล้วก็ผิวหนังค่ะ ซึ่งทางการแพทย์ของเราเรียกว่า gut brain skin axis ค่ะ คืออาหารที่เราทานเข้าไปย่อมส่งผลต่อสุขภาพผิวกาย ไม่ว่าจะเป็นสิวเรื้อรังนะคะ หรือว่าผื่นแพ้ผิวหนังรวมถึงผื่นลมพิษด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของผิวหนังแล้วนะคะลำไส้ของเราเนี่ยยังควบคุมสมดุลที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ด้วยค่ะ เพราะว่าลำไส้เราสามารถสร้างสารสื่อประสาทสมองที่เรียกว่าซีโรโทนินค่ะ สารตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับที่สมองเราสั่งการให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็สดชื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอารมณ์แปรปรวนง่าย หงุดหงิดอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมหันกลับมาดูอาหารที่ตัวเองรับประทานด้วยค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ จะเป็นเรื่องของเมตาบอลิซึมค่ะ การที่เราหิวจุกจิกบ่อยนะคะ กินยังไงก็รู้สึกว่าทำไมไม่อิ่มสักทีนะคะ รวมถึงน้ำหนักขึ้นง่ายมากด้วย อันนี้ถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาดูลำไส้ค่ะ เพราะว่าลำไส้ของเราสามารถสร้าง Short Chain Fatty Acid หรือกรดไขมันขนาดสั้นที่เขาชื่อว่าอะซิติกแล้วก็บิวทิเรต เจ้าสองตัวนี้จะมีหน้าที่ส่งสัญญาณไปที่สมองให้ควบคุมการหิวอิ่มได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมดุลลำไส้ของคุณไม่ดี จุลินทรีย์ในลำไส้ตัวร้ายเยอะขึ้น ก็จะหิวบ่อยได้ค่ะ ปัจจุบันเรามีการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงนะคะ หรือการตรวจแอนติบอดีที่ชื่อ ไอ จี จี ค่ะ โดยภูมิแพ้อาหารแฝงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากภูมิแพ้อาหารจริงนะคะ เพราะภูมิแพ้อาหารที่แพ้แบบจริงจังเนี่ย คือเวลาที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ย ผื่นจะขึ้นทันที หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก ปากบวมเจอ ในทางกลับกันนะคะ ภูมิแพ้อาหารแฝงคือการแพ้แบบสะสม คือเรากินอาหารชนิดเดิมซ้ำๆ โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะย่อยอาหารประเภทนั้นไม่ได้ แล้วเกิดอาการตามที่คุณหมอพูดไปด้านบนค่ะ ปัจจุบันมีการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงจำนวน สองร้อย กว่าชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เยอะขนาดนี้ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอนะคะ เพราะคุณหมอจะบอกว่าตัวไหนที่ควรทาน ตัวไหนที่ควรงด ถ้าเราดูเองแล้วเนี่ยงดสิ่งที่แพ้ทั้งหมด จะมีปัญหาในเรื่องของการขาดสารอาหารได้ค่ะ